คุณนะฮะนักร้องคนดังครับพี่ศรีสุวรรณกลับมาทำงานอีกครั้งครั้นี้นะฮะกลับมาทำงานฐานะเขาเรียกว่าองค์กรรักชาติรักแผ่นดินครับมาฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกระทรวงพาณิชย์ครับในการที่ปล่อยนะฮะราคาสินค้าเนี่ยแพงขึ้นทั้งแผ่นดินครับโดยละเอียดนะครับโดยคุณศรีสุวรรณวันนี้ครับออกมาลุยฟ้องนะฮะคุณภูมิธรรมและกรมการค้าภายในครับเหตุที่ทำเกียร์ว่างนะครับปล่อยให้มีสินค้าแพงทั่วทั้งแผ่นดินสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนครับโดยในวันนี้นะครับคุณศรีสุวรรณจรรยาครับผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินนะครับได้เดินทางยื่นนะฮะฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คณะกรรมการกลางว่าด้วยสินค้าและบริการและอธิบดีกรมการค้าภายในครับต่อศาลปกครองกลางนะฮะฐานครับใช้อำนาจโดยมิชอบและละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดเป็นเหตุให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคหลายชนิดเนี่ยประกาศขึ้นราคาและไม่มีการประกาศเขาบอกว่าไม่มีการประกาศคุมราคาด้วยแล้วก็ถ้าไม่ขึ้นราคาก็จะมีการปริมาณลดปริมาณที่ลดลงนะครับแต่ราคาเท่าเดิมซึ่งเรื่องนี้ครับทำให้ประชาชนนะฮะได้รับความเดือดร้อนเสียหายโดยขอให้เพื่อให้ศาลครับได้พิจารณาคุ้มครองประชาชนด้วยการสั่งให้กระทรวงพาณิชย์ครับหรือผู้ถูกฟ้องคดีเร่งควบคุมสินค้าทุกประเภทให้ถูกลงเพื่อความเป็นธรรมต่อประชาชนและถ้าข้าราชการคนใดเกียร์ว่างหรือมีการเอื้อประโยชน์ต่อนายทุนผู้ประกอบการให้ดำเนินการเอาผิดต่อไปครับโดยคุณศรีสุวรรณกล่าวนะครับว่าเนื่องจากขณะนี้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคหลายชนิดครับประกาศขึ้นราคาและไม่มีการประกาศขึ้นราคาครับเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าไม่ขึ้นราคาก็จะมีการลดปริมาณซึ่งก็มีสินค้าเพศไข่ไก่ไข่เป็ดเนื้อไก่เนื้อหมูผักปลาเครื่องปรุงรสวัสดุก่อสร้างรวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิงก็ขึ้นราคาราคาค่าไฟฟ้าก็ประกาศจะขึ้นราคาอีกทำให้ผู้ประกอบการหลายสินค้าเนี่ยใช้นะฮะเป็นข้ออ้างในการขึ้นราคาสินค้าขูดเลือดขูดเนื้อประชาชนผู้บริโภคโดยที่ทางราชการเนี่ยไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยครับสินค้าและบริการหลายประเภทเป็นสินค้าควบคุมตามพรบว่าด้วยการควบคุมสินค้าและบริการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับและคณะกรรมการกลางว่าโดยสินค้าและบริการเพิ่งออกประกาศควบคุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแต่ถ้าว่ามีนะครับเพียงแค่ ห้าสิบเจ็ด รายการเท่านั้นที่มีการควบคุมราคาแต่ยังมีสินค้าและบริการอีกหลายร้อยหลายพันรายการครับที่ไม่ถูกขึ้นบัญชีควบคุมราคาจึงไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเกรงใจผู้ประกอบการเจ้าของสินค้าหรืออย่างไรครับ โดยคุณศรีสุวรรณย้ำนะฮะว่าสินค้าหลายรายการโดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่หรือใน discount store ครับในร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตในร้านสะดวกซื้อและในร้านค้าปลีกเฉพาะอย่างที่มีเกือบ สองหมื่น สาขาในประเทศไทยเนี่ยต่างปรับขึ้นราคาเสียเป็นส่วนใหญ่โดยไม่เกรงใจผู้บริโภคครับส่วนที่ไม่ปรับราคานั้นก็มีจำนวนน้อยมากแต่มีแนวโน้มที่จะมีการปรับขึ้นราคามากกว่าโดยเฉพาะถ้ารัฐบาลเนี่ยโดยเฉพาะกกพนะฮะมีการปรับค่าไฟฟ้าต่อหน่วยเพิ่มมากขึ้นซึ่งคุณศรีสุวรรณก็กล่าวไว้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงการให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนนะครับ
ขึ้นราคาสินค้าและบริการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมเองได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน มาโดยตลอด นะครับว่า รัฐบาลยุคนี้ปล่อยให้สินค้าหลายประเภทหลายรายการขึ้นราคา หรือใช้เทคนิค ในการขึ้นราคาโดยที่ไม่มีมาตรการในการควบคุมดูแล ทั้งๆที่ มีกฎหมายโดยเฉพาะพระราชบัญญัติว่าด้วยการควบคุมสินค้าและบริการ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ออกมาบังคับใช้นะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คณะกรรมการ ว่าด้วยการควบคุมสินค้าและบริการ รวมทั้งอธิบดีกรมการค้าภายใน มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการที่จะควบคุมสินค้าและบริการ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประกาศนะครับ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยกระทรวงพาณิชย์จะประกาศสินค้าและบริการควบคุมออกมานะครับอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะว่ากฎหมายกำหนดให้ประกาศทุกๆปีนะครับล่าสุดก็มีการประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปี หกเจ็ด ที่ผ่านมา แต่ว่าสินค้าและบริการที่ประกาศเนี่ยมีเพียง ห้าสิบเจ็ด ชนิดเท่านั้น ทั้งๆที่สินค้าและบริการ ที่ประชาชนจะต้องใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ย มีนับร้อยนับพันชนิดนะครับดังนั้นการประกาศแค่ห้าสิบกว่าชนิดเนี่ย ก็เป็นเพียงแค่เขาเรียกว่าประกาศพอเป็นพิธีตามกฎหมายเท่านั้นงั้นรายการสินค้าบางอย่างเนี่ยก็ประกาศขึ้นราคาอย่างเช่นไข่เป็ดไข่ไก่เนื้อไก่เนื้อสุกรนะครับปลาอาหารเครื่องปรุงรวมทั้งแม้แต่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็มีการประกาศขึ้นราคาโดยที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในคณะกรรมการควบคุมสินค้าและบริการก็ไม่ได้ดำเนินการอะไร